สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับแบรนด์ Panasonic นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการลงแอป Disney Hotstar ในตัวทีวี Android นะครับ แล้วการ เอา User ใส่ในแอป Disney Hotstar นะครับ เพื่อเราจะได้ดูแอป Disney Hotstar ได้อย่าง ลื่นไหลนะครับผมในทีวี Android ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ลูกค้าเข้ามาที่ Google Play Store นะครับ เข้า Google Play Store ผมก็สอนไว้ในคลิปที่แล้วนะครับลองกลับไปดูได้นะฮะลูกค้าเข้าไปที่ Google Play Store นะครับ ในการโหลดแอปDisney Hotstar นะครับ ลูกค้ากดเลื่อนไปที่การค้นหานะครับตรงนี้นะฮะ กดเลื่อนลงมาเลยพิมพ์คำว่า Disney Hotstar นะครับ อย่างผมก็คือมันมีอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่ยังไม่มีก็พิมพ์เลยนะฮะ Disney นะฮะ DI นะฮะขึ้นแล้วฮะ ให้ลูกค้ากด back นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่า Disney Hotstar นะฮะกดโอเค นะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้จริงๆ ลูกค้าจะเปิดก็ได้นะครับ แต่ผมยังไม่แนะนำให้เปิดเนาะให้ลูกค้า back ออกก่อนนะครับ กดคำว่า back นะครับ ออกไปก่อนนะฮะ เพื่อที่จะ มาเพิ่ม ในหน้า home ของเรานะฮะตอนนี้เราโหลดเสร็จแล้วแต่มันยังไม่ขึ้นนะครับ ไปที่รูปบวกก่อนนะครับ แล้วก็ไปดึงแอป Disney Hotstar ออกมา ประมาณนี้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็กดเข้าไปที่แอป Disney Hotstar เลย ยินดีต้อนรับสู่ Disney Hotstar นะครับดำเนินการต่อนะครับ กดโอเคเข้าไป ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ password เข้าไปเนาะเราก็ยังดูไม่ได้นะฮะอันนี้เราก็ดูได้แต่ตัวอย่างเนาะเราลองดูสักเรื่องหนึ่งแล้วกดโอเคเข้าไปครับ รับชมกดโอเคเข้าไปนะฮะ เขาก็จะบอกว่า ให้ลูกค้าเนี่ย เข้าไปในมือถือนะฮะเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วทำตามขั้นตอนนะฮะ ให้ลูกค้าเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วพิมพ์เข้าไปนะครับว่า Disney Hotstar นะครับ ตามข้อ 1 บนหน้าจอทีวีนะครับ แล้วกดค้นหานะครับ แล้วทำตามขั้นตอนที่2นะครับให้ลูกค้าใส่รหัส 4 หลักบนหน้าจอทีวีนะครับ รหัส 4 หลักบนหน้าจอทีวีนะครับ ลูกค้าเอามาใส่ในมือถือลูกค้านะครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อครับผมเข้าสู่ระบบนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เราใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับผมให้เรากดดำเนินการต่อนะครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถรับชมตัว ของแอป Disney Hotstar ได้แล้วนะครับ กดเล่นได้เลยลูกค้าดูแบบลื่นๆเลยครับ เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้ ก็วันนี้นะครับผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าอยากให้ผมทำอะไรนะฮะหรือว่าสงสัยตรงไหนเล่น Android TV ไม่ได้นะฮะให้ลูกค้าคอมเมนต์มานะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ